สวัสดีจ้า มาพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วมาทำกับข้าวเด้อพี่น้อง ต้มไก่จ้า ต้มยำไก่ น้ำเดือดแล้ว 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 ต้มไก่ อ่ะ น้ำเดือดอ่ะ เอาใส่ไก่ลงไป ต้มยำไก่พี่น้อง กับข้าวยามแลงจ้า อือ อิ อิ เอะ โอ้ เอะ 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 กระเด็น กระเด็น กับข้าวยามแลงเด้อนี่ ถึงเวลาก็ทำกับข้าวเด้อพี่น้องเอ๋ย จังซี่แหละ เป็นแม่บ้านเนาะ เออ เป็นแม่บ้านมันก็เป็นจังซี่ล่ะ เออ มา ใส่เครื่อง ใส่ไก่แล้ว มา ใส่เครื่องบัดนี้ ข่า ข่าอ่อนจ้ะ ใส่ไปพร้อมเลย อืม นี่ ค่ำแลงมาก็เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย เอาใส่ข่าลงไป สูตรยายพัด บ่คือชาวบ้านดอกเด้อ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเด้ เออ สูตรใครคอด สูตรใครสูตรมันเนาะพี่น้องอะ อืม ใส่ข่าแล้ว เอาใส่ตะไคร้ ตะไคร้สองต้น อ่ะ ทุบ เออ มา ซอย ใส่ตะไคร้ลงไป โอ้ย โอ้ย ตกสิสิ โอ้ มันสิตก เอาใส่ลงไป นี่ ตะไคร้ ขิงไข่ ขิงไข่ อ่า ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ใส่อะไรอีกเหรอ ใส่อะไรอีกล่ะ โอ้ ใส่อันนี้ รากผักชีใส่ไปก่อนเลย รากผักชี เอาใส่ลงไป นะ ให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงใหม่ อ่ะ เปื่อยแล้วมั้ง โอ้ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอาใส่พริกลงไป ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงลงไปแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำล้างครก เขาว่าใส่ละแซ่บมันแม่นบ่ ลองดู น้ำล้างครกพิเศษวิโสนักนะ อ้าว นี่ น้ำล้างครก เอาใส่มะขามลงไป อันนี้มะขามเปียกจ้า ใส่ลงไปเลย เปื่อยแล้วเนาะ เอามะเขือเทศ ใส่ลงไป ต้มยำเด้อนี่ นี่ ใส่มะเขือเทศลงไป อะไรอีกล่ะ ใส่อะไรโอ้ใบมะกรูดใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไป ฉีก ใส่ลงไป อันใดเจียอร่อยก็ใส่ลงไปโลดยายเอ้ยว่าซั่นอ่าใส่ใบมะกรูด ใส่อะไรอีกล่ะเออเออเออโอ้กระเทียมดอง เอ้ยนี่ล่ะ สูตรของสูตรใครสูตรมันแล้วเนาะเว้ยเออเว้ยเฮ้ย ใส่ปุ๊บมันก็แซ่บปั๊บซะแล้วอ่ะ นี่ น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไป สูตรใครก็สูตรมันสิเนาะอันใดที่อร่อยที่แซ่บเวอร์ก็ใส่ลงไปเป็นหยังเออกินแต่ว่าก็ได้ เนาะเออ เอา ใส่รสดีนำด้วย ใส่ผงปรุงรสมีบ่นี่ อะ เบิ่งก่อนมีบ่ โอ้มีอยู่ กินแต่ว่าก็ได้บ่เบิดดอกอ้าวใส่ลงไป ผงปรุงรส เออน่าแซ่บแล้วเนาะ ใส่อะไรอีกล่ะโอ้ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป ผงชูรสเขาเรียก ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่สองช้อนเลยเอา ก็ว่าใส่หลายมันนัวมันแซ่บก็ใส่ลงไปเป็นหยังเนาะมันบ่ได้แพงปานใดดอกใส่ไปเถอะอันใดที่แซ่บ <laughs> อ่า ขาดอะไรล่ะป่านนี้ โอ้น่าแซ่บเลยเว้ย แซ่บเลยเว้ย มะขามบ่ละลายเดี๋ยว เอามะขามมาตีมะขามก่อน เชือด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  งานนี้ใส่แต่มะขามมะนาวไม่ต้อง เออ ละลายมะขามก่อนให้มันออก จะได้ชิมบัด เออ นี่ใส่มะขามลงไป มะขามเปียกนะจ๊ะ เพื่อนๆเฮ็ดกินหรือยังเนาะค่ำแล้ว มาเฮ็ดทูแม่เออเฮ็ดกับข้าวตัวแม่ยายพัดเฮ็ดแล้วเด้นี่ มาเบิ่งว่าเออค่ำแล้วเด้ ชักช้าบ่ได้ดอกเด้อเดี๋ยวฝนมันสิตก <laughs> เดี๋ยวฝนมันจะตกจ้า ชักช้าบ่ได้ อืม ชึบ อืมอีก มะขามเปียกด้วยนี่ มันเป็นตอนมันยากละลายเนาะต้องเอาจังซี่แล้ว อ่าน้ำมันลงไป เออ น้ำมะขามเปียก เอาตอนมันออก อ่ะ ชิดนี่ สไตล์ยายพัด ยายตาพาเพลินจ้า พี่น้องจ้า เออ น่าแซ่บแล้วเว้ยเฮ้ย เออ มันก็น่าแซ่บแล้วเว้ยเฮ้ย เออ ลองชิมมึงเด้อ ก่อนชิมมึงก่อน เด้อ ชิมมึงก่อน เออ เยี่ยมเลย ว่าขอน้ำปลาสักหน่อยเถอะไป จางไปหน่อยนึง น้ำปลาอยู่ไส น้ำปลาอยู่ไส โอ้ น้ำปลาอยู่นี่เอง น้ำปลาอยู่ไส มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า น้ำปลามาแล้วจ้า จืดจางไปหน่อยเสีย ใส่น้ำตาลนิดนึง อ่ะ สูตรใครก็สูตรมันสิเนาะเว้ยเฮ้ย เออ ใส่แล้วก็นัวแซ่บเสียเด้อบาดนี้ เด้อ เนาะพี่น้อง มาใส่ปลาลงไป จางไปหน่อยนึงเนาะ เออ น้ำปลาก็จะหมดแล้วเด้อนี่ เออ จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวชิมอีกก่อน ชิมอีกก่อนเด้อ ว่ารสชาติพอดีหรือยัง โอ้โห ดีแล้วพอดีแล้ว อันนี้ปัดที่นี่ก็ต้องใส่ผักอีหล่าเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า บัดนี้ยายก็ต้องใส่ผักอีหล่าจ้า ผักอีหล่าน้อย บักหอมเปจ้า ใส่ลงไป สูตรใครก็สูตรมัน ไม่ว่ากัน แล้วแต่ตามสบาย สูตรยายก็ใส่หอมเป อ้าว ใส่หอมเปมันจะได้อร่อย ใส่หอมเปแล้วก็หอมกรุบเลยเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินนำกัน คนที่มาเบิ่งฉัน ต้มไก่ อ่ะ ผักชีผักชีผักชี มันจะพอแล้วเด้เนี่ย เอาใส่ผักชีลงไป อันนี้ผักชี ผักชีเพิ่นก็โอ้ยเนาะ จักอีหยังต่ออีหยัง อ่ะ ใส่ผักชีลงไป นี่ น่าอร่อยแท้เด้อ ใส่ผักชีจบแล้วก็เอาใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมจ้า ใส่ก็แซ่บแล้วเว้ยเนาะ เออ คันบ่ใส่มันเคยแซ่บติเจ้าว่า เออ พี่น้องเฮ็ดหยังกินน้อ มา มาเบิ่งนี่ยายเฮ็ดหยัง เบิ่งนี่ อ่า ใส่ต้นหอมลงไป นี่ มันเป็นจั่งซี้ตั๊ว เฮ็ดกับข้าวยาม กับข้าวยามแลงเด้อพี่น้อง วันนี้วันที่สี่จ้า ขณะนี้ประมาณบ่ายสามโมงนะจ๊ะ ยายพัดก็มาทำกับข้าวเช่นเคยเด้อพี่น้อง บองพะโอน น่า ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ บาดนี้จ้า นี่จ้า ต้มยำยายพัด พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้า ต้มยำ ต้มยำไก่เด้อ มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนจ้า โอ้ย น่าแซ่บจังเนาะ น่าแซ่บ มา มา นี่ น่ากินบ่ ไอ้ยา น่าแซ่บจ้า อ่า สุกแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ต้มยำยายพัดนี่ มันแสนที่สุดยอด กระเชงกระดึบไปเลยเด้อเนี่ย มา ชิมอีกสักรอบเด้อ โอ้โห เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ย เครื่องเนี่ยเนาะ เต็มเลยเด้อเครื่อง มา อ่า ปรุงได้แล้ว สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายเด้อ นี่จ้า สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วจ้า เยี่ยมเลย ต้มยำไก่ หม้อใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ น่าแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย ฝีมือยายเนี่ยเนาะ แบบนี้เป็น เป็นเชฟได้เลยเนาะ เชฟ เออ ไม่ใช่เซฟ นี่พี่น้อง เอ้ย เน้นๆ เลย ชิมอีกจักรอบก่อน ขอบอกว่าเยี่ยมไปเลยจ้า แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ยายตาพาเพลิน ขอขอบพระคุณในการรับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า